อีกอันนึงนะทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะมีทางด้านของโรดี้เม็ดม่วงด้วยนะให้เรามาทำกิจกรรมตรงนี้แล้วก็แลกรับรางวัลไปได้เลยฮะทุกคนนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ part ที่ 2 กิจกรรมบัลลงดอร์นั่นเองนะฮะวันนี้จะมาเจาะลึกมาพูดคุยกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในส่วนของ part ที่ 2 มีแจกอะไรฟรีบ้างเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยครับผมนะก่อนอื่นนะฮะเข้ามาเลยครับผมที่ในส่วนของบัลลงดอร์นะนี่นะมาในกันที่บทหลักฮะบทหลักเนี่ยก็ใครที่ รับสัปดาห์ที่ 1 แล้วเนี่ยก็จะขึ้นเลยว่าเราได้มูลเลอร์หรือจอร์จเบสให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งส่วนสัปดาห์ที่ 2 เนี่ยเปิดมาแจกฟรีครับผมนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเป็นทางด้านของฟันบัตเทนกับ บักโจครับผมชุดสวยมากแต่ว่าไส้ในเนี่ยประมาณนี้ครับผม <laughs> ฟันบัตเทน97 แล้วก็ในส่วนของ บักโจบ้างนะ บักโจวิ่ง94ครับผมแจกทั้งทีแต่ว่าแจก3ดาวครับผมโอ้โหหลายคนก็ผิดหวังเหมือนกันนะโอ้โหดูฮะมาโก้ฟันบัตเทน3ดาวทุกคนใครจะเล่นวะเนี่ยแล้วก็มีบักโจนะแต่สัปดาห์3สัปดาห์ที่4เนี่ยเราก็ต้องรอลุ้นแหละว่าจะเป็นใครนะก็เท่ากับว่าเรารู้แล้วแหละว่าเราจะได้ใครนะประมาณนี้ทุกคนนะโอเคอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะส่วนในส่วนของบทหลักเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Head to Head ด้วยนะให้เรามาเล่นรอบนี้นะเหมือนสัปดาห์ที่1จะไม่มีนะรอบนี้มีเป็น Head to Head ให้เล่นก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะแล้วก็มีให้เล่นเดินภารกิจเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เดินเป็นหมากมาเหมือนเดิมเหมือนสัปดาห์ที่1เลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยเดินมาเรื่อยๆเนี่ยจะได้รับทางด้านของฟันเดอร์เบก96ครับผมบอกว่าได้รับเสนอชื่อชิงรางวัลบอลดอร์2019นะแล้วก็เดินมาอีกก็จะเป็นทางด้านของดอนนารุม่าครับผมนะ2021 นะที่เข้าชิงนะ OVR 96ครับผมแล้วก็ตัวแจกฟรีในตารางรอบนี้จะเป็นทางด้านของดาวกริส98 กับบูตาเกนโย98 เช่นกันนะ สัปดาห์แรกเปิดมาเป็นโยฮันคัพโคตรดีกับปูสกัตรอบนี้เป็นดาวกริสกับบูตาเกนโย ทำไมไม่เป็นกุลิตวะถ้าเป็นกุลิตผมว่าน่าจะน่าสนใจมากกว่านี้บ้างในความรู้สึกผมอะ เสียดายว่ะทุกคนนะ ต่อไปรางวัลก็จะมีให้เราเหมือนเดิมนะฮะนี่นะที่ผมบอกไปนะก็เป็นบักโจ้กับฟันบัตเทนตรงนี้ก็เอาแต้มมากดรับได้เหมือนเดิมนะเฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนมันรับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันรวมกับสัปดาห์ที่1ไปแล้วนะตรงนี้นะเหมือนเขาจะรวมกันนะต่อไปเป็นในส่วนของแกลเลอรี่บ้างนะครับผมนะสัปดาห์ที่2เนี่ยเซอร์ไพรส์เป็นในส่วนของ CR7 มาเฉยตอนแรกผมก็จะเป็นโรนโด R9 สุดท้ายไม่ใช่นะ CR7 แล้วก็ไล่เรียงมาเป็นบักโจ้ครับผมฟานบัตเทนวิเอร่าเชลเลอร์ชไนเดอร์ปีแลสโฟเดนบูสเกตครับผมมากินยอตเทอร์สเตเกนไลกาดเดซายี่ฟิลิปลามหลุยฟิโก้กาก้าแล้วก็โรดี้ครับผมก็เป็นตามคาดนะตามที่ผมคิดไว้นะเพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็มาอยู่แล้วแหละในส่วนของกาก้ากับโรนัลโญ่นะมี spoil ขนาดนี้นะแต่ว่าโรดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆในส่วนของการ์ดนะชุดมันไม่เหมือนชุดบอลเนี่ยเป็นชุดที่รับบอลลงดอโคตรเท่ครับผมนี่นะ ตอนนี้ราคาก็ 2,000 กว่าล้านไปจัดกันได้ครับผมพลังงาน 5 ดาวเต็มนะ work rate ดีแน่นอนครับสูงสูงนะ โรดี้แล้วก็ต่อไปพลังของ CR7 หลายคนอยากเห็นนะประมาณนี้เลยครับผมนะ113นะฝีเท้าน่าเล่นอยู่ OVR 105 เป็น LW ด้วยนะขวา 5 ซ้าย 4 ฮะ คุณสมบัติค่อนข้างดีครับเป็นสูงต่ำนะอันนี้ผมชอบมากๆเลยตอนนี้ราคาน่าจะแพงกว่ากูลิตไปแล้วนะเป็น 5,000 กว่าล้านครับผมใครมีเงินก็ไปจัดกันได้นะแล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจเนี่ยเขามองไปที่ทางด้านของชไนเดอร์นะแต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะชไนเดอร์รอบนี้มาเป็นฝีเท้า 98 ผมมองว่าฝีเท้ามันให้มันน้อยไปหน่อยถึงแม้ว่าจะให้มาทดแทนในเรื่องของการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลก็ตามนะแต่ว่าผมชอบ อย่างหนึ่งคือนั่นแหละก็คือการส่งบอลอย่างเดียวเลยแล้วก็เสียดายตรงฝีเท้าฮะทางนั้นจะสุดกว่านี้ในส่วนของชไนเดอร์นะ ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของนักเตะไอคอนนะต่อไปไปดูในส่วนของนักเตะธรรมดาบ้างนะกดมาที่แพ็คร้านค้าครับผมนะ นักเตะธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีทางด้านของฟิลโฟเดนเทอร์สเตเกนกิลมาโดฟอเรนเวียสมาเลสบูโน่จอร์จินโยแล้วก็ทิมเคฮิล บอกเลยว่ารอบนี้ ผมเฉยๆมากนะรอบที่แล้วเนี่ยยังมีตัวแบบน่าสนใจมากกว่านี้นะในส่วนของนักเตะที่เข้ามาที่ไม่ใช่ไอคอนนะแต่รอบนี้เนี่ยผมอาจจะว้าวไปที่ในส่วนของฟิลโฟเดนกับ กิลมาโดแล้วกันประมาณนี้นะฟอร์เรนเวียสผมก็เฉยๆนะพลังมัน101นะเฉยๆฮะผมชอบตัวที่เป็น Anniversary จะเก่งกว่าปะถ้าจำไม่ผิดนะฟอร์เรนเวียสนะตัวนี้นะ แล้วก็กิลมาโดเนี่ยก็น่าเล่นอยู่ครับผมตัวนี้ค่อนข้างชอบเลยฝีเท้า105การยิง82แล้วก็ส่งบอล105เลี้ยงบอล104ครับผม จัดได้ครับ LB ตัวใหม่นะ แล้วก็ฟิลโฟเดนพลังงานประมาณนี้เลย110ครับน่าเล่นเหมือนกันฟิลโฟเดนนะ เสียดายในส่วนของกิลมาบูโน่เฟอร์นันด์นะผมนะ94ฝีเท้าให้มาน้อยไปหน่อยใครจะเล่นวะถ้าไม่ใช่แฟนแมนยูจริงๆอ่ะ ผิดหวังนะผิดหวังจริงๆนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของนักเตะที่เข้ามาในส่วนของบัลลงดอร์นะฮะ ประมาณนี้วันนี้อาจจะไม่ได้มีแบบว้าวๆมากเท่าไหร่นะฮะต้องรอดูสัปดาห์หน้าแหละว่าจะเป็นพวกโยฮันคัพ R9 หรือเปล่านะต่อไปเป็นในส่วนของไฮไลท์ครับผมที่เหมือนเขามีอัปเดตมาใหม่ในส่วนของโบนัส top up นะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเติมเนี่ยมากขึ้นเนี่ยเติมแค่1เหรียญ FC Point เนี่ยก็จะได้ไปเลย500เพชรแดงแล้วก็เงินอีก 500,000 ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าให้เติม150เนี่ยก็จะได้500เพชรแดงแล้วก็9701เอ้ย100 100แบบซื้อขายไม่ได้นะถ้าเกิดใครเติม450 9805เพชรแดงเงิน ก็850มัดเช9805แล้วก็เพชรแดง 1,000 ครับผมไล่เรียงประมาณนี้นะอันนี้ค่อนข้างดีอยู่จะสิ้นสุดในอีก6วันใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับผมนะเนี่ยมันจะไล่เรียง ประมาณนี้เลยมีเติม 5,000 ด้วยนะ แต่ว่าเห็นคนบอกเกลือครับผม ก็ตามนั้นครับผมนะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของบันทึกเหตุการณ์บ้างนะบันทึกเหตุการณ์เนี่ยจะมีเข้ามาใหม่นะผมนะในส่วนของพวกนักเตะอย่างเช่นดิดิเยด็อกบาร์ครับผมนะเหมือนเขาจะไล่เรียงมาใหม่ประมาณนี้นะอันนี้ก็สามารถไปกดรับแลกมัดเชกันได้เหมือนเดิมนะแจกค่อนข้างเยอะอยู่ฮะให้เรามาทำภารกิจเหมือนเดิมแหละอันนี้ผมที่ผมคิดไว้นะอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมันต้องลองกดเล่นดูก่อนนะในความรู้สึกผมนะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้กดเล่นเลยทุกคนเนี่ยให้เราลองกดแสดงดูก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้ มันจะเขียนว่าไว้ฮะ เลสครับ อ๋อเหมือนมันสุ่มปะประมาณนี้ครับผมนะตัวแรกที่จะให้เล่นเนี่ยจะเป็นทางด้านของปีแลสครับผมนะ เนี่ยปีแลสก็คือจะให้เราเล่นแบบไล่เรียงประมาณนี้เลย เล่นส skill ตามนี้ฮะแล้วก็จะได้รับรางวัลนะ เหมือนเล่นครบแล้วก็จะเหมือนกด อ่านไปได้เรื่อยๆปะแล้วก็จะมีตัวใหม่มานะในความรู้สึกผมที่ผมคิดไว้นะเนี่ยมันจะมี sharp 6 sharp 7 sharp 8 sharp 9 sharp 10 sharp 11นะก็จะไล่เรียงประมาณนี้เลยฮะ อันนี้เป็นปีแรกก่อนนะ เหมือนจะ ต้องเป็นเอาไอคอนก่อนมาแลกนะแบบนี้มันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เกิดว่าเล่นแล้วรับไปเลยอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ทุกคนนะ เนี่ยอันนี้จะเป็น sharp 6ฮะ เหมือนต้องเล่นให้ครบทีละคนก่อนมั้งในความรู้สึกผมนะน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนไม่น่าจะยากนะ ลองดูกันได้ฮะ sharp 11เนี่ยผมเดาแล้วว่าจะเป็นด็อกบาร์นะ แน่นอนฮะแต่ว่านั่นแหละมันต้องเล่นปีแรดก่อนนะ เนี่ยเห็นปะ มันจะมีบอกอยู่แต่ละคนนะ ประมาณนี้ไม่ยากทุกคนลองไปเล่นกันได้นะ แต่ว่าที่เห็นหลักๆเนี่ยก็นั่นแหละประมาณนี้แหละมีใครวะมีชาบีครับผมนะปีแรดด็อกบาร์แล้วก็ใครอีกคนเอียนลัสเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็น่าจะเป็นทางด้านของ ใครวะเนี่ยมัลดินี่หรือเปล่านะถ้าผมไม่ชัวร์นะประมาณนี้ได้นะ โอเคในส่วนของบันทึกเหตุการณ์นะต่อไปศูนย์ฟุตบอลก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเหมือนกันนะในส่วนของรอบนี้เนี่ย TOTW นะจะมีทางด้านของบอเบเด้นะที่น่าสนใจฟอเรนเวียสครับ99นะดีลอเรนโซแมดดิสันแพทริกชิกครับผมมาทิอุสคุนย่านะไล่เรียงประมาณนี้ครับผมชายคีรี่นะ นี่นะในส่วนของ TOTW นะ แล้วก็ในส่วนของมีอะไรใหม่เนี่ยก็จะเป็นรอบนี้จะเป็นล็อบโบนะเป็นแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับแมนซิตี้นะเป็นล็อบโบกับ ในส่วนของซาวินโยนะฮะ นี่นะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะแมตช์นี้นะเขาบอกว่า แมตช์สำคัญเนี่ย OVR บวก2เมื่อสโมสรของนักเตะชนะ OVR บวก1เมื่อสโมสรของนักเตะเสมอนะถ้าเกิดว่าใครเลือกทีมไหนเนี่ยถูกก็น่าจะ มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนครับผมนะแล้วก็อีกอันนึงนะทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะมีทางด้านของโรดี้เม็ดม่วงด้วยนะให้เรามาทำกิจกรรมตรงนี้แล้วก็แลกรับรางวัลไปได้เลยฮะทุกคนนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะตรงนี้นะแล้วก็ใช้นักเตะ OVR 100 บวกนะเพื่อจะรับโรดี้เม็ดม่วง OVR 104 ก็ถือว่าทำมาสำหรับสายฟรีแล้วกันนะใครที่สนใจก็ลองไปจัดกันได้โรดี้เม็ดม่วง OVR 104 ทุกคน โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันทุกคน